Dragonic Overlord The Rebirth
Dragonic Overlord The Rebirth ไคโทชิกิที่ถูกพลังแห่งความชั่วร้ายอย่าง Link Joker ครอบงำ และด้วยพลังนี้เองได้ถือกำเนิด Dragonic Overlord ร่างใหม่ที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง และได้ชื่อว่าร่างอวตารผู้ส่งสารความตายถึงดาวเคและดาวโลก ร่างนี้จะมีความเหมือนกับดีเอนแต่โทนสีบนร่างกายจะดูมืดๆหม่นๆหน่อยนะครับ และลักษณะเด่นคือจะมีวงแหวนสีดำหรือ Black Ring อยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ unit ที่ถูก reverse ในความสามารถของ The Rebirth คือการใช้ skill Limit Break คือความสามารถเมื่อการ์ดใน damage zone เรามี 4 ใบหรือมากกว่า และเมื่อทำการจ่ายค่า cost เลือกล็อก rear guard ที่ติด clan คางเงโร่ถ้าทำการล็อก 5 ใบหรือมากกว่า unit นี้จะบวกพลังโจมตี 10,000 และได้รับ skill เมื่อ unit นี้จบจากการโจมตีใส่ vanguard ทิ้งการ์ด clan คางเงโร่2ใบ จากบนมือและทำการ stand unit นี้อีกครั้ง แต่จะสามารถใช้ความสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น เป็นร่างที่เก่งแบบน่ากลัวมาก ในยุคนั้นคือท่าปิดที่แทบจะการันตีชัยชนะได้เลยเลยครับผม